โอ้สวัสดีครับ คุณกำลังประสบปัญหาแยกขยะไม่ถูกเป็นหรือเปล่าครับ ผมก็เป็นคนหนึ่งครับ จะมาเจอแมปนี้ครับ เป็นคนสร้างคนไทยนะครับ ผมเจอใน TikTok ครับ เป็นแบบโคตรน่าสนใจครับ เขาก็จะให้เราเก็บขยะนะครับ อันนี้ charcoal ก็จะมีถังขยะแต่ละถังครับ อันนี้ก็เป็นถังขยะธรรมดาครับ ถังขยะรีไซเคิลนะครับ แล้วก็ถังขยะอินทรีย์นะครับ ผมไม่รู้ถูกไหมนะ แล้วก็ถังขยะอันตรายครับ โอ้ลมพัดแรงมากครับ ก็คุณผมก็จะมารีวิว map นี้นะครับ ก็ map เพลินมากครับ เมื่อกี้ผมเก็บขยะไปเยอะอยู่ครับ ก็ charcoal ก็เยอะอยู่ อันนี้หรือเปล่า อ้าว charcoal อ๋อ น่าจะอยู่ตรงนี้ครับ เอาใหม่ครับ charcoal อ้าวแล้ว charcoal อันไหนวะ ขยะอันตราย อ๋อ นี่ครับ ผมแยกเป็นแล้วครับ อันนี้ก็เป็นแบตเตอรี่ครับ เราก็ต้องใส่ถังขยะอันตรายนะครับ อันนี้ก็เป็นบอร์ดครับ ใครเล่นได้นานสุดนะครับ ก็บอร์ดมีวันนี้ครับ อันนี้ Whopper นะครับ Whopper เป็นถังขยะธรรมดาครับ ไม่รู้อะไร Whopper อันนี้ก็เป็นเศษแอปเปิลนะครับ มันไม่มีให้ถือครับ แต่สามารถดูตรงปุ่มกระโดดตรงนี้ได้ครับ ก็เศษแอปเปิลมันจะเป็นขยะอินทรีย์นะครับ <coughs> หนาวมากเลยครับ อันนี้ก็เป็นขวดเปล่านะครับ ผมก็จะมาแยกนะครับ ผมจะให้คุณเลือกครับ ว่าผมจะทิ้งขยะอันไหนครับ 10 9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ก็ถ้าใครเดาเป็นสีเหลืองคุณถูกแล้วครับ นี่ครับ
Oh my God!
อันนี้ก็เป็นมะเขือ หรือเปล่าจำชื่อไม่ได้ ก็จะมาตรงนี้ครับ โอเคครับ อันนี้เป็นเศษแอปเปิลอีกแล้วครับ ก็มาตรงขยะอินทรีย์นะครับ แบบนี้เล่นเพลินมากเลยครับ เอ้ย ผมลืมบอกชื่อ map ก็ map นี้นะครับ ชื่อว่า Trash Dash นะครับ map คนไทยสร้างครับ ก็สามารถติดตามเขาได้นะครับ เดี๋ยวผมขึ้นชื่อ TikTok เขาให้ครับไปครับ นี่ครับ ขยะอันตรายครับ แบตเตอรี่ ก็มีแบตเตอรี่นะครับ แล้วก็ไอขวดน้ำ charcoal แอปเปิลแล้วก็ Whopper ไม่รู้คืออะไรอะพรมเหรอ น่าจะพรมครับ แล้วก็มีมะเขือครับ ก็ใน map จะมีแค่นี้ครับ แล้วก็มีนม แล้วก็ขนมชิป map ก็จะมีประมาณนี้ครับ ก็ของไม่เยอะมากครับ ก็ map ก็เล่นเพลินอยู่ ผมชอบเลยครับ นมก็น่าจะเป็น EC นะครับ เนี่ย <gasps> โอ้ no อารมณ์พัดหนาว ถ้าผมลองเอาใส่ขยะนี้อะ โอเค เป็นขยะรีไซเคิลนะครับ น่าจะเป็นกล่องนมนะ นี่เป็นวัปเปอร์ก็ขยะธรรมดาครับ ก็สำหรับใครนะครับที่แยกขยะไม่เป็นนะครับ ก็แนะนำมาแมปนี้ได้เลยครับ